สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Defender ในคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครตัวใหม่ ตัวนี้ระดับ Exclusive นะครับ ชื่อว่า Legion Veteran นั่นเองนะฮะ อ่านแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เอาเป็นว่าเป็นผู้สาวมือสไนตัวนี้ ว่าแต่ตัวนี้จะเก่งแค่ไหน หายังไงทำอะไรได้บ้างนะฮะ สามารถรับชมกันได้ในคลิปนี้เลยนะ และตัวนี้เนี่ยผมยืมมาจากร้านเดิมเลยนะคุณผู้ชม ร้าน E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  Store นั่นเองนะครับ เพชรไม่พอหรือ reroll หมดมาใช้บริการร้านนี้ได้นะครับ ร้าน E C Store ร้านนี้มีจำหน่ายเพชร reroll แบบ trade ใน map Anime Defender รับรองปลอดภัยแน่นอน รวมถึงมีไก่ mythic และ ไอ ดี ไก่ตัน Blox Fruits ด้วยนะ จะใช้บริการกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ และตัวที่ผมนำมารีวิวนะครับก็จะเป็นตัวนี้อ่าเลเวล สี่สิบ นะครับ เป็นตัวตีไฮบริดนะครับ buff ที่ใช้ก็คือ buff Blue Eye ก็คือ buff เพิ่มระยะในการตีนั่นเอง stat นะครับ damage B cooldown A บวกระยะ A บวกนั่นเองนะครับคุณผู้ชม มา มาดูวิธีการหาดีกว่า ตัวนี้เราสามารถหาได้จากตู้ตรงนี้นะครับ ตู้ Exclusive นั่นเองนะครับคุณผู้ชม วิธีการหาของที่เอาไว้สุ่มเนี่ยผมก็เคยสอนไว้แล้ว โอกาสได้ตัวนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ โอกาสได้เรียกได้ว่าโคตรเยอะหาง่ายมากๆเลยนะคุณผู้ชม ส่วนวิธีการ Evo นะครับก็มาตรงนี้ได้เลยนะฮะตรง Crafting เราจะต้องใช้เหรียญอันนี้คุณผู้ชม นี่เหรียญตรานี้ การ craft เราจะต้องใช้ดาวสีฟ้า เจ็ด ดวง ดาวแดง เก้า เหลือง สามสิบ ม่วง เจ็ดแสงสองนะครับ แล้วก็ใช้กระจกอันนี้นะครับที่ได้จากโหมดใหม่นะครับ ใช้ถึง เจ็ดสิบห้า เลยนะครับ เรียกได้ว่าใช้เยอะมากๆ แต่หาไม่ยากขนาดนั้นนะ แล้วก็ใช้เงิน สามหมื่น โกด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม วิธีการ Evo ก็ง่ายๆนะฮะ ตามนั้นตัว sniper สาวตัวนี้นะครับ เราจะต้องใช้เงินในการวางแค่ แปดร้อยห้าสิบ นะคุณผู้ชม ถือว่าถูกมากๆเลยนะฮะ นี่ เมื่อเราวางก็จะเป็นประมาณนี้ มาดูโมเดลกันก่อนละกันนะฮะ โมเดลก็จะประมาณนี้นะฮะ ที่ตาเธอเรืองแสงเนี่ย เพราะว่าเป็นที่ buff นะครับ นี่ตามนี้เลย โหเท่มากคุณผู้ชม ร่าง shiny โคตรเท่เลยนะครับ สุดยอด เท่จริงครับคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับนะอัปเกรดหนึ่งนะฮะคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้เลย damage สามร้อยยี่สิบสองนะครับ เอส พี เอ สามจุดหก และระยะ ยี่สิบสี่จุดเจ็ด นั่นเองนะครับ skill ตอนนี้ชื่อว่า Basic Shooting นั่นเองนะคุณผู้ชม แล้วก็จะมี skill กดด้วยนะครับ เป็น skill Blessing นั่นเองนะฮะ หรือว่า skill buff นั่นเอง เมื่อกดไปแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะ buff เพิ่มระยะให้กับ unit ที่อยู่ในวงของเธอนะครับ ประมาณนั้น buff ระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคุณผู้ชมก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะและค่อนข้างมีประโยชน์มากๆสำหรับโหมดใหม่ หรือว่าโหมดไหนก็ได้นะครับที่คุณผู้ชมเนี่ยอยาก adapt ไปใช้งานนั่นเองนะ ตัวนี้เนี่ยสามารถทำ buff วนได้ด้วยนะคุณผู้ชม นี่คือ skill กดนะ เดี๋ยวกดให้ดูก่อนแล้วกันฮะ ดูระยะของตัวนี้นะ นี่คือระยะปกตินะครับ แต่ถ้ากด buff ไปปุ๊บปึ๊บ นี่ระยะก็จะเพิ่มมานิดนึง แล้วก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ มันก็จะ buff ให้ตัวเองด้วย แล้วก็ buff ให้กับตัวอื่นด้วยนะครับ buff อยู่ได้ค่อนข้างที่จะนานมากๆเลยนะคุณผู้ชม นี่อัปเกรดสอง damage ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เอส พี เอ สามจุดสอง และระยะ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ อัปเกรดสามนะครับจะมี skill ใหม่ชื่อว่า Charge Shooting นะครับ เป็นการชาร์จยิงนั่นเองนะ ดูซิเป็นไง การชาร์จยิงของตัวนี้ โห กว่าจะยิงนานมากครับ รูปแบบการโจมตีคือ Line เอ โอ อี Hybrid นั่นเองนะครับ แบบนี้เลย นี่ โจมตีค่อนข้างไกลนะ damage ตอนนี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ เอส พี เอ ห้า วิ และระยะ สามสิบจุดสอง นะครับ อัปเกรดสี่นะครับ damage หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เอส พี เอ สี่จุดห้า และระยะ สามสิบเอ็ดจุดหก นั่นเองนะครับอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ อัปเกรดห้าจะมี skill ใหม่ชื่อว่า Energized Blast นั่นเองนะฮะ นี่ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีครับ โจมตีเป็น Circle เอ โอ อี นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังไฮบริดอีกด้วยนะฮะ โจมตีค่อนข้างเร็วเลยนะ ก็เป็นการยิงอ่ะคุณผู้ชม นี่ยิงพลังงานออกไปแบบนี้นะฮะ เท่มากครับ สมกับมือ snipe ระยะโคตรไกลเลยนะคุณผู้ชม แล้วก็ damage ณตอนนี้นะครับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เอส พี เอ ห้าจุดเก้า ระยะ สามสิบสี่จุดสาม นะครับ ลืมบอกเลยนะว่าถ้าเราอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับ cooldown ของ skill ก็จะลดด้วยนั่นเองนะคุณผู้ชม ฉะนั้นเนี่ยอัปเกรดไปเยอะๆก่อนแล้วค่อยกดใช้ก็จะดีมากเหมือนกันนะครับ อัปเกรดหกตอนนี้นะครับ damage สองพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง เอส พี เอ ห้าจุดเก้า ระยะ สามสิบห้าจุดเจ็ด นะครับ อัปเกรดเจ็ดนะครับ จะมี skill ใหม่ชื่อว่า Deadly Charges Shooting นั่นเองนะครับ นี่เลย โอ้โห นี่อัปเกรดขั้นนี้นะครับ ก็จะโจมตีประมาณนี้ อ่ะ รอฟัง เนี่ยเสียงโคตรเท่เลยนะครับ โอ้โห map นี้ทำเสียงมาดีจัด damage ตอนนี้นะครับ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า เอส พี เอ เจ็ดจุดสอง และระยะ สามสิบเจ็ด นะครับ อัปเกรดแปดนะครับ damage สี่พันสามร้อยสี่สิบแปด เอส พี เอ หกจุดแปด ระยะ สามสิบแปดจุดสี่ อัปเกรดเก้าจะมี skill ใหม่นะครับ ชื่อว่า Charges Exploding Shoot นั่นเองนะครับ นี่ประมาณนี้ โอ้โห ก็เป็นการโจมตีรูปแบบเดิมแหละคุณผู้ชมแบบลายนะฮะ damage สี่พันเก้าร้อยยี่สิบห้า เอส พี เอ หกจุดสาม ระยะ สามสิบเก้าจุดแปด ผมรู้สึกว่าตัวนี้เนี่ย damage ค่อนข้างน้อยนะ น่าจะเน้นไปในด้านการ support ทีมมากกว่านะฮะ นี่ support กับ skill กดอันนี้เนาะ อัปเกรดสิบนะครับ damage ห้าพันหกร้อยยี่สิบ เอส พี เอ หกจุดสาม ระยะ สี่สิบจุดห้า อัปเกรดสิบเอ็ดนะครับ จะมี skill ใหม่ชื่อว่า Machine Blow นั่นเองนะฮะอัปเกรดนี้นะครับ มาดู skill กันก่อนดีกว่านะครับ เอฟเฟกต์เท่แค่ไหน โอ้โห ยิงรัวๆ ยิงหลายฮิตแบบนี้เลยนะครับ กระโดดขึ้นไปด้านบนน่ะ แล้วก็ยิงรัวๆเลย เท่มากเลยคุณผู้ชม เห็นไหม โอ้โห โคตรเท่ ทำถึงมากเลยครับตัวนี้ Damage เจ็ดพันห้าร้อยสามสิบ เอส พี เอ แปดจุดหนึ่ง และระยะ สี่สิบสองจุดห้า นั่นเองนะครับ วงกว้างมากๆ เพราะว่า buff Blue Eye ด้วยนะครับ อัปเกรด สิบสอง นะครับ damage เจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบห้า เอส พี เอ เจ็ดจุดเจ็ด และระยะ สี่สิบสามจุดเก้า นั่นเองนะครับคุณผู้ชม มาดูวิธีการทำ buff วนกันดีกว่านะครับว่า buff วนตัวนี้ทำยังไง โอ้โหคุณผู้ชม คือ buff มันนานเกินนะครับ จนแบบเราไม่ต้องที่จะทำ buff วนเลยนะคุณผู้ชมสังเกตไหมเนี่ย วางแค่ตัวเดียวก็ได้นะครับ buff วนอาจจะไม่ต้องทำนะสำหรับตัวนี้ ตามนี้ละกันสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบฝากกันกดไลค์ด้วย ชอบมากๆอย่าลืมฝากกันกด sub ด้วย แน่นอนครับ ไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ